สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเอี่ยวลั่นทุ่งเชิบเชิบจะบีบเตรทำไมแล้ว
สามชา
อ๋อ ขอโทษไม่ได้บีบ อยู่บ้าน เราต้องย่อง
ทำคือนะ เป็นทั้งลิงเป็นทั้งหมาเป็นทั้ง
เอ อเป็นทั้งผัวเธอนั่นแหละไม่จะมาเว่าอะไร ไม่ เป็นทั้งผัวเธอนั่นแหละ ปาน
เอาก็พูดตามเขา เอฟ ซี เขาชอบแซวหมาเนาะทั้งเหี่ยวเดี๋ยวเก็เป็นลิงบ้าง เออ นี่อันนี้มาจากอิซูซูเด้ สองคนเมื่อกี้นี่
เหรอ
เออ นั่งทั้งวันเหมือนกันนั่นน่ะ ไป อันนี้เรา เส้นไหนเนี่ย เอฟ ซี เราอยู่ถนนเส้นไหนเนี่ยมีใครรู้บ้างคุ้นบ้างไหม มีใครคุ้นบ้างไหมเอ่ย วัด
วันนี้
กระทม
วันนี้เราจะพามาชมโรงโม่เขตสุรินทร์นะครับวิธีการคือ เราต้องไปเอาหินยังไงอะไรยังไงนะครับ ตามขั้นตอนนะครับเดี๋ยวเราก็จะบอกนะครับน่าจะมีเกือบเกือบทุกโรงโม่นะสุรินทร์นะ
ว่า
ที่ที่เขาทำแบบนี้เดี๋ยวเรารอไปชมถึงหน้าโรงโม่ก่อนแล้วกันนะครับ
แถวนี้ก็จะรถเยอะเนาะเพราะว่าที่เข้าไปเอาหิน ติดติดติด รถอย่างสวยอะสีแดง เส้นนี้ก็จะเป็นรถเยอะมากนะรถพ่วงก็จะมาเอาหินนะคะเส้นนี้ ที่เอาหินสุรินทร์น่ะไม่ไกลเนาะเพราะว่าสุรินทร์มีหิน แต่ทรายอะต้องไปเอาไกลเนาะ เดี๋ยวเราไปรอดูนะคะที่โรงโม่แล้วกัน
ออง
<laughs> อะไร อันนี้ก็กำลังตักหินแล้วเราเข้ามาถึงโรงโม่แล้วนะ ช่างเหี่ยว ถึงคิวเราแล้ว เมื่อกี้ก่อนเราจะมาเราก็ชั่ง รถตัวแม่ตัวลูก ได้น้ำหนักรถเปล่าแล้วเราก็มาตักหินกันจ้าตักหินตักหิน นี่รถอัน รถตักก็ตักอยู่นะ
เออรถตักก็ตักอยู่แหละ
ก็ตักอยู่ไงก็เขากำลังตักอยู่โน่นไหนไหม ตักให้อยู่
นี่หินคลุก พร้อมไปส่งอำเภอ โบเชต
เออ
ไข่เป็ดสด
หินที่นี่ก็สวยนะ
จะสวยไม่เท่าเธอหรอกเนี่ย
ดูทำเสียง <laughs> หินที่นี่ก็สวยนะคะ
อันนั้นค่ะล่ะ
สวยหมดแหละที่นี่ก็สวยหินที่ไหนก็สวยก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ว่า อยู่ใกล้ไกลตรงไหนก็ นั่นแหละ ราคามันก็จะมีแตกต่างกันบ้างนะโรงนี้ราคาเท่านี้โรงนี้เท่านี้อะไรประมาณเนี้ย ก็
หน้าฝนหน้าฝนก็ต้องใช้หินคลุกเพื่อที่ เอาไปเทโรยดินอย่างงู้นอย่างนี้ นะฮะ
หินสวยงาม เดี๋ยวเรากำลังรอรอรถตักนะตักให้อยู่ตอนนี้ ปิ๊บ เสร็จแล้วเราก็จะไป อันนี้จริงๆเมื่อก่อนน่ะ ช่างเหี่ยวอ่ะไม่เคยได้เข้าหินสุรินทร์นะ เพราะว่าจะเอาหินจาก สระเนาะสระบุรี
โน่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 
แต่พอดีว่าคือบางครั้งอ่ะรถเราอยู่นี่แล้วบางทีคนลูกค้าเอาสุรินทร์ก็มีอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาเห็นเขาบอกว่าที่เนี่ยเนี่ยดูดินี่ก็โม่สดๆสวย
ไม่แล้วแต่ลูกค้าลูกค้าบางบางที่ก็สระบุรี บางที่ก็สุรินทร์ มันไม่เหมือนกันไง
แล้วก็จะชั่งรถหนักนะคะออกนี่ก็จะดูน้ำหนักว่า น้ำหนัก โอเคไหมพอดีหรือเปล่า แล้วก็ก็จะมีรถตักนะคะรอเติมข้างนอกถ้าน้ำหนักมันยังไม่ถึงเนาะ จะได้เติมให้เต็ม
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย
ก็จะได้เติมแบบ
อันนี้ก็จะรอ
โดยที่ไม่ต้องไปวนอีกไง
ใช่ไม่ต้องวนแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับ
นี่ก็
<coughs> ถ้าทุกโรงโม่มีแบบเนี้ยดีเลย
เนี่ย
อันนี้เรื่องจริง
นี่ก็นี่ไงช่างตาช่างอยู่ตรงนี้อันนี้กองกองที่จะเติมเนาะอันนี้ก็อยู่ตรงนี้
ใช่ ก็จะมีหิน
อันนี้ก็
สามแปดหินฝุ่น
รถรถตัก อันนี้รอ
หิน ทุกหินน่ะที่มากองอยู่ใกล้ตาชั่งเพื่อที่จะให้รถตักเติม
นี่อันนี้ก็น่าจะเติม น่าจะเติมนะน่าจะน่าจะน้ำหนักน่าจะยังไม่ถึง ของเราก็น่าจะได้เติมนะเนี่ยก็จะเติมอย่างนี้แบบ มันก็ไม่ต้องเสียเวลาไปวนเนาะเห็นบางโม่บางที่อ่ะคือน้ำหนักไม่ถึงแล้วก็ต้องวนไปข้างในแล้วก็วนออกมาอะอย่างเกินก็ต้องไปเอาออกอย่างนี้น่ะเออแบบ
อันนี้สามารถหยอดหยอดแบบ
ทีละนิดทีละนิดเพื่อแบบให้รู้ว่าเท่าไหร่แล้วอย่างนี้ไม่ให้เติม
ทีละนิดทีละนิดได้อะ เนี่ย และตาช่างเขาก็จะบอกเอง
อืม ก็คือน้ำหนักรวมแล้วมันไม่เกินตามที่กำหนด ประมาณนี้นี่แบบ สุดยอดอ่ะอันนี้หินเดียวกันเลยนี่ ใช่ไหม
แต่บาง โรงก็จะมีตาชั่งในรถ
โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปดูก่อน
ไปโอนตัง
เสร็จแล้ว เฮ้ยหมดแต่ลงไปจ่ายตังค์ ก็อันนี้ก็
แต่นี่มันก็ดีไงเรา
เราก็ได้เติมนะเมื่อกี้เราก็เติมแล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็ออกมาเรียบร้อย
มันเป๊ะเลยอ่ะคือ สองร้อยสามร้อยแบบแบบเป๊ะเราจะเอาแบบ น้ำหนักแบบเป๊ะเลยก็มันก็ได้อ่ะ คือไม่ต้องวิ่งแบบ วนไปเสียเวลาหลายรอบต้องขึ้นตาชั่งสองสามรอบ แล้วก็ต้อง โอ้หลายอย่างถ้าวิ่งวนนะแต่นี่ดีมากเลย โรงโม่เขตเขตสุรินทร์ แต่โรงโม่เขตสุรินทร์ถามว่าดีไหมก็ดีอ่ะ
ก็รถจะเยอะมากเนาะเพราะว่าเส้นนี้เป็นเส้นเข้าโรงโม่นะคะ เส้นที่เข้าโรงโม่เนาะก็รถก็จะเยอะสวนเข้าสวนออกกันทั้งวัน นี่ ขนาดรถเข้าออกทั้งวันทั้งวันนี้ชาวบ้านนี่เขาจะว่ายังไงนี่
เขาก็เข้าใจเนาะเส้นทางโรงโม่เนาะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้
ต้องย้ายบ้าน
มันก็ย้ายไม่ได้แล้วอ้าว
<laughs> อ่ะ
รถเขาก็ได้มี ขายคงขายของขายนู่นขายนี่ได้นั่น ก็ถนนหนทางเขาก็ทำให้
ก็โอเคค่ะ ประมาณนี้เราก็เข้าโรงโม่ที่สุรินทร์นะคะเอาบรรยากาศโรงโม่ที่สุรินทร์มาฝากนะ ใครมีใครที่เข้าบ่อยๆนะเอามามาแชร์มาแชร์มาคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะว่าโรงไหน เออใครแบบมันจะมีแบบบางคนนะชอบไปโรงไหนโรงไหนอะไรแบบไหนอย่างเงี้ยเนาะ
สะดวกแบบไหนแบบไม่ต้องวนแต่เขตสระบุรีนี่คือโอ้ต้องวน แบบ หลายรอบอะ ปกติถ้าถ้าเป็นสระบุรีมันน่าจะมีแบบแต่ช่างไว้เทียบแล้วก็มีรถตักไว้คอยตักตรงนั้นน่าจะดีนะ แต่ช่างอันหนึ่งแล้วก็รถตักคอยตักใส่หินนี่หินนี่หินนี่เราจะได้ไม่ต้องวิ่งวนไง วิ่งวนหลายรอบแต่ถามว่า ก็วิ่งวนได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ว่ามันก็สะดวกสบายสมมติเอา ถ้าโรงโม่นั้นทำแบบนี้ได้ก็คือแบบ ลูกค้ามันก็จะเยอะอ่ะคือ เออ อย่างผมคนขับรถคนหนึ่งอ่ะ ไปแบบเหนื่อยๆแล้ว อยากจะไปใส่หิน บางครั้งต้องไปยกดำโกยลง ไอ้รถดำอ่ะไม่เท่าไหร่อ่ะ ไอ้รถเปิดข้างอ่ะไอ้รถที่ดำไม่ได้นะโอ้โห ต้องเปิดข้างแล้วก็ต้องโกยลง
อืม
เนี่ยคือปัญหา
เออ
มัน
ว่าแล้วเราก็ต้องซื้อจอบไว้อันหนึ่งยังไม่ได้ซื้อเลย
มันก็มันก็ ดีกับ รถทุก ทุกคันนั่นแหละที่เข้าไปเอาโรงโม่อะ ก็แชร์ความคิดเห็นนะครับผมก็ไม่ได้อะไรก็คือแชร์ความคิดเห็นว่าเออ แบบนี้แบบนี้ดีถ้าโรงโม่ทำได้เกือบทุกโรงโม่ก็ดีนะครับดีก็เหมือนบ่อทรายเหมือนกันก็ เอ่อถ้าเป็นบ่อทรายก็จะเป็นไมโครยืนยืนเทียบ รอหยอดน้ำหนัก เพื่อที่จะได้ไม่ต้องวิ่งบนนะครับ ก็จะมีทุกบ่อทรายหรือบางบ่อก็ไม่มีนะครับ มีโรงโม่ก็ แต่ละโรงโม่ก็ไม่เหมือนกันเนาะทำไม่เหมือนกันนะ นะครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเราก็จะเดินทางนะครับ กราบสวัสดีไม่รักแฟนเพลงโอ้
ลิเกเข้าบัดนี้โอ้
หนู ขณะนี้ผมจะไปส่งหินโอ
ยับนะ อะไรไปส่งอะไร
้ ส่งหิน
เอ
โอ
อ
้ ที่ไหนไม่รู้ก็รอติดตามชมตอนต่อไปนะโอ้ เตรงเตรงเตรง เตรง
โอเคค่ะเอฟซี
เตรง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 
เจอกันค่ะ บ๊ายบาย
เตรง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  ชื่อ